สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Let's FPL อีกครั้งนะครับ เดี๋ยวในวันนี้จะชวนเพื่อนๆไปเลือกกัปตันสำหรับ game week ที่ 6 กันนะครับ ว่าใน game week ที่ 6 นี้เราเลือกใครเป็นกัปตันทีมดีนะครับ มาจากทีมไหนบ้าง มีใครน่าสนใจบ้างนะครับ ที่มีโอกาสจะทำประตูจะทำคะแนนเป็นกอบเป็นกำคูณ 2 ให้เรานะครับ ถ้าเราลองไปพิจารณาจาก fixture ใน game week ที่ 6 นี้นะครับ ผมได้ทำเครื่องหมายสีเขียวๆไว้ 3 ทีมนะครับที่ผมเล็งไว้ว่าเป็นทีมที่มีโอกาสชนะสูง และมีโอกาสที่จะยิงประตูได้ค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะด้วยศักยภาพทีมเองหรือการเจอคู่แข่งที่ค่อนข้างต่ำชั้นกว่านะครับทีมแรกก็เป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนแอสตันวิลล่านะครับคู่นี้ก็น่าจะยิงกันได้เยอะและแมนยูก็น่าจะเก็บชัยได้ไม่ยากนะครับคู่ที่2นี่ผมมองเฉพาะทีมเยือนนะครับนอริชไปเยือนทีมไหนมีโอกาสแพ้สูงนะครับแล้วนัดนี้ไปเยือนเอเวอร์ตันผมรู้สึกว่าเอเวอร์ตันน่าจะชนะได้ไม่ยากนะครับคู่ที่3ก็คือเบรนท์ฟอร์ดเปิดบ้านต้อนรับลิเวอร์พูลนะครับลิเวอร์พูลไปเยือนก็จริงนะครับแต่โอกาสชนะมีนะครับนัดนี้ผมก็เลยมองไปที่ลิเวอร์พูลนะครับแต่ด้วยปัจจัยลบทั้งหลายแหล่ของเอเวอร์ตันนะครับไม่ว่าจะเป็นริชาร์ลิสันไม่ว่าจะเป็นโดมินิกคาเวอร์เลวินก็ตามทั้ง2กองหน้าตัวหลักเนี่ยค่อนข้างจะไม่พร้อมเลยนะครับบาดเจ็บอยู่นัดนี้ไม่ได้ลงแน่ๆกองหลังลูคัสตีนี่ก็รู้สึกว่าจะต้องเช็คฟิตอีกนะครับก็เลยรู้สึกว่าเอเวอร์ตันเนี่ยถึงแม้จะเจอนอริชก็ตามเนี่ยมีโอกาสชนะแหละครับแต่ว่าจะยิงท่วมท้นเนี่ยมันก็จะอาจจะมีโอกาสลดลงเนาะเพราะว่ากองหน้าตัวหลักของเขา2คนเนี่ยบาดเจ็บไปก็เลยขอเลือกไว้ที่แมนยูกับลิเวอร์พูลนะครับในสัปดาห์นี้ไปดูกันที่ทีมแรกลิเวอร์พูลก่อนละกันนะครับมาดูที่ line up นะครับ line up เนี่ยแนวรุกเนี่ยน่าจะลงจัดเต็มนะครับฟิมิโนยังไม่ฟิตเนาะโจต้ามาเน่ซาร่านี่น่าจะเป็นตัวเป้านะครับในแนวรับ4ตัวเนี่ยตัวตรงกลางไม่น่าห่วงเนาะจะไปห่วงตัวริมเส้นว่าโรบินสันหรือซิมิกัสนะครับแต่ว่า predict line up เนี่ยน่าจะเป็นโรเบอร์สันลงส่วนฝั่งขวาเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเนี่ยอาจจะต้องเช็คฟิตหน่อยแต่ก็น่าจะไม่มีปัญหานะในความรู้สึกผมน่าจะลงได้คนที่น่าสนใจจะเลือกมาเป็นกัปตันนะครับของลิเวอร์พูลก็มีตัวพรีเมียมอยู่2ตัวนะครับโมซาร่ากับมาเน่นะครับโมยิงไป4 แอสซิสต์ไป2นะครับทำชูตใน 90 นาทีเฉลี่ยอยู่ที่ 4.4 แล้วก็ key pass เนี่ย 2.8 นะครับก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับสำหรับชูตใน 90 นาที XG 90 นี่ 0.71 XA เนี่ย 0.32 ผมรู้สึกว่า XG กับ XA โมไม่ได้สูงเท่าไหร่นะครับแต่ถ้าเกิดจะให้เลือกเนี่ยผมว่า XA ของโมเนี่ยค่อนข้างจะโอเคอยู่นะครับทีนี้ไปดูที่มาเน่นะครับมาเน่เนี่ยความสม่ำเสมอก็ไม่ต่างกับโมซาร่านะครับ3ประตูไปแล้วแต่ยังทำแอสซิสต์ไม่ได้เลยแต่การที่ทำแอสซิสต์ไม่ได้เลยเนี่ยเพื่อนๆดู2นัดล่าสุดหรือ3นัดล่าสุดเนี่ยก็คงจะรู้สึกคล้ายๆกันนะครับว่ามันคงแอสซิสต์ไม่ได้หรอกเวลาได้บอลในกรอบเขตโทษหรือในแนวรุกเนี่ยไม่คิดจะส่งเลยครับก้มหน้าก้มตาเลี้ยงตะบี้ตะบันยิงเลยส่งผลให้ชูตใน 90 นาทีเนี่ยสูงกว่าโมซาร่านะครับ 4.80 key pass หรือ XA 90 เนี่ยต่ำกว่าโมครึ่งๆเลยนะครับเพราะว่าก็ดูได้เนาะไม่คิดจะส่งเลยส่วน XG นี่ก็สูงกว่าโมนะครับเพราะว่าตาบี้ตาบันยิงอย่างเดียวเลยผมมองว่า2ตัวนี้เป็นตัวพรีเมียมของลิเวอร์พูลที่น่าเลือกเป็นกัปตันนะครับแล้วก็ถ้ามีการครอบครองตัวพรีเมียมเนี่ยก็ควรจะเลือกตัวพรีเมียมเป็นกัปตันไว้ก่อนคงไม่แหวกแนวไปเลือกโจต้าไม่แหวกแนวไปเลือกเทรนต์นะครับสำหรับลิเวอร์พูลผมก็มองไว้ที่2ตัวนี้นะครับทีมต่อไปแมนยูนะครับมาดู predict line up ของแมนยูนะครับกองหน้านี้ไม่ต้องห่วงยังไม่บาดเจ็บนะครับ cristiano ronaldo ตัวสนับสนุนเกมรุก 3 ตัวเนี่ยก็น่าจะชุดเดิมนะครับกรีนวูดป็อกบ้าแล้วก็เฟอร์นันเดสนะครับน่าจะเป็นชุดเดิมจะดูว่าป็อกบ้าจะยืนในแนวรุกตัวนี้หรือเปล่าหรือป็อกบ้าจะถอยเข้าไปนะครับแม็กโทมิเนกับเฟนนี่ก็เป็นตัวรับนะครับส่วนแนวรับ 4 ตัวเดิมก็ชอวันวิสก้าวารานแม็กควายนี่ก็คงเป็นชุดใหญ่ชุดเดิมนะครับแล้วก็ถามว่าถ้าเป็นแมนยูเนี่ยกัปตันก็ต้องเลือก 2 ตัวพรีเมียมในทีมนะครับไม่บรูโน่ก็โรนัลโดนะครับไปดูสถิติของ 2 คนนี้นะครับบรูโน่ยิงไป 4 แล้วนะครับทำชู้ตใน 90 นาทีเนี่ย 3.42 นี่ก็ถือว่าค่อนข้างสูงเลยนะครับสูสีกับโมซาลากับมาเน่เมื่อสักครู่เลยเนาะอาจจะ drop ๆกันหน่อยเพราะว่าโมซาลากับมาเน่นี่ราวๆ4นิดๆ key pass 2.21 ครับก็ถือว่าใช้ได้นะครับ XG 0.24 XA 0.44 นะครับอยู่ใน standard นะครับไปดูที่โรนัลโดเนาะโรนัลโดเนี่ยย้ายมาเนี่ยกดไป 3 ประตูแล้วนะครับชู้ตใน 90 นาทีนี่สูงมากเลยครับเพื่อนๆปั้นเกมให้โรนัลโดได้ดีเลยเนาะ 6.50 นะครับส่วน key pass เนี่ยไม่ค่อยมีเท่าไหร่เพราะว่าโรนัลโดเล่นเป็นหน้าเป้านะครับไม่ค่อยจะ key pass เท่าไหร่ XG 90 นี่ 1.6 นะครับสูงกว่าทุกๆตัวที่แนะนำมาเลยนะสูงกว่ามาเน่ซาร่าเท่าตัวเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าโรนัลโดเนี่ยมีโอกาสได้ยิงค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวถ้าตามสถิตินี้ ถ้าลองเอา 4 คนมาเรียงกันนะครับ 2 ตัวที่โดดเด่นขึ้นมาของทั้ง 2 ทีมนะถ้าเป็นแมนยูเนี่ยผมคง recommend โรนัลโดนะครับมีโอกาสยิงประตูอยู่เยอะมากครับเรียกได้ว่าทั้งทีมนี้ปั้นพี่โดกันเลยเนาะก็คงจะเลือกไปที่โรนัลโดก่อนนะครับถ้าใครมีโรนัลโดแต่จะมีไหมเนาะที่มีทั้งโรนัลโดกับเฟอร์นันเดสในทีมเดียวกันเลยคงไม่มีนะครับส่วนใครที่ไม่มีโรนัลโดมองไปที่เฟอร์นันเดสก่อนก็ได้นะครับถ้าเป็นคอแมนยูนะครับสำหรับลิเวอร์พูลทั้งซาร่าทั้งมาเน่ผมรู้สึกว่าโดดเด่นพอๆกันนะครับแต่ว่าผมเล็งไปที่ซาร่าก่อนซาร่าเนี่ยมีได้เปรียบเรื่องความสม่ำเสมอหน่อยโอกาสยิงมาจะพอๆกันกับมาเน่แต่ว่าเขายังได้แอสซิสต์นะครับมาเน่เนี่ยลุ้นโอกาสยิงอย่างเดียวไม่ค่อยแอสซิสต์ใครอีกอย่างเนี่ยโมซาร่าเป็นตัวยิงจุดโทษนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะได้เปรียบเรื่องความสม่ำเสมอแล้วก็มีโอกาสยิงจุดโทษหน่อยเพราะฉะนั้นถ้าเป็นลิเวอร์พูลเนี่ยก็มองไปที่โมซาร่าก่อนนะครับแต่ส่วนตัวผมเองเนี่ยไม่มีทางซาร่าไม่มีทางโรนัลโดเลยก็คลิปนี้แนะนำทั้งซาร่าทั้งโรนัลโดมันก็แอบขัดใจเล็กๆเนาะผมอาจจะแนะนำเพื่อนๆไปทางซาร่าทางโรนัลโดนะครับแต่ว่าลึกๆเนี่ยผมอาจจะแบบแช่งๆนิดๆนะว่า2คนนี้จะยิงเลยเพราะผมไม่มีนะครับสัปดาห์นี้ผมก็คงเล็งไว้ที่มาเน่กับเฟอร์นันเดสนะครับสำหรับในทีมตัวผมเองนะเพราะว่าผมไม่มีทางซาร่าไม่มีทางโรนัลโดเลยแต่ไม่ว่าจะยังไงใครยิงก็เป็นกำลังใจครับทั้งเป็นกำลังใจให้ตัวเองแล้วก็เป็นกำลังใจเพื่อนๆทุกคนนะครับสำหรับคลิป Captain Pick นะครับการเลือกกัปตันของเกม week ที่6เนี่ยผมก็คงจะฝากไว้ประมาณนี้นะครับยังไงเพื่อนๆเลือกกัปตันทีมเป็นใครเป็นคนไหนหรือแตกต่างจากที่ผมแนะนำมาทั้ง4ตัวเนี่ยก็ฝากคอมเมนต์คุยกันนะครับเผื่อจะได้มุมมองใหม่ๆแลกเปลี่ยนไอเดียซึ่งกันและกันผมก็เข้าไปตอบคอมเมนต์พูดคุยกับเพื่อนๆเองนะครับผมชอบตอบคอมเมนต์เนาะชอบคุยชอบสื่อสารกับเพื่อนๆและยังไงอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับจะได้มีกำลังใจในการทำคลิป Fantasy ต่อๆไปครับก็ขอให้เพื่อนๆ happy Fantasy นะครับวันนี้ฝากไว้ประมาณนี้ครับ